นะครับ จบไปที่ 619 เผื่อราคานิดนึงนะครับลูกค้าครับ เผื่อราคาในกระเป๋าท่านเพิ่มนิดนึงเป็น step ก่อนเมื่อ 13 นะครับคันนี้เลขไมล์ที่ 80,000 ครับ คันเมื่อสักครู่นี้เลขไมล์ 60,000 จบไปที่ 619
ค่ะนี่แคมรี่นะคะแคมรี่โฉมใหม่ 2.0 ตัว G ปี 20 สวยมาก พร้อมซื้อพร้อมขายพร้อมใช้ให้แล้วด้วย 510,000 บาท 510
ดูผ่านกล้องครับ 17 ชิ้นเก็บงานไว้เรียบร้อยแล้วครับภาษีหมดมีนาปีหน้า
ค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนนะคะจาก 510 อยู่ที่ 520 ราคา 22 24 26 ค่ะ 28 มาไหม30 ค่ะ 30 มาค่ะต่อค่ะ 32 มาเลยค่ะ 32 นะคะ 532 ออนไลน์นะคะ 534 534 536 536 ออนไลน์นับหนึ่งค่ะ 536 ออนไลน์เปลี่ยน 538 538 เปลี่ยน 540 540 เปลี่ยน 542 542 ออนไลน์นับหนึ่งค่ะ 542 ออนไลน์นับ2เปลี่ยน 544 ค่ะ 544 เปลี่ยน 46 ค่ะ 546 ออนไลน์หนึ่งค่ะ 546 ออนไลน์นับ2เปลี่ยน 550 552 ค่ะ 52 ออนไลน์หนึ่งค่ะ 552 เปลี่ยน 554 554 ออนไลน์หนึ่งค่ะ 554 ออนไลน์นับ2เปลี่ยน 556 556 เปลี่ยน 558 558 ออนไลน์หนึ่งค่ะ 558 ออนไลน์นับ2 558 เปลี่ยน 560 ค่ะ 560 ออนไลน์นับ1 560 ออนไลน์นับเปลี่ยน 562 ค่ะ 562 ออนไลน์หนึ่งค่ะ ออนไลน์เปลี่ยน 564 564 ออนไลน์นับ1 564 ออนไลน์นับเปลี่ยน 566 566 เปลี่ยน 568 568 ออนไลน์นับ1 568 ออนไลน์นับ2เปลี่ยน 570 ค่ะ 570 ออนไลน์หนึ่งค่ะ 570 ออนไลน์นับเปลี่ยน 572 572 ออนไลน์หนึ่งค่ะ 572 ออนไลน์นับ2 572 ออนไลน์เปลี่ยน 574 ค่ะ 574 ออนไลน์หนึ่งค่ะ 574 เปลี่ยน 576 576 ออนไลน์นับ1 576 ออนไลน์นับเปลี่ยน 578 ค่ะ 578 ออนไลน์นับ1 578 ออนไลน์นับเปลี่ยน 580 580 ออนไลน์นับ1 580 ออนไลน์นับ2 580 ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ 582 5 1ค่ะ 582 ออนไลน์นับ2 582 ออนไลน์นับเปลี่ยน 584 ค่ะ 584 ออนไลน์1ค่ะ 584 ออนไลน์นับ2 5 8 4 เปลี่ยน 586 หน้าร้านออนไลน์มาก่อน 588 หน้าร้านนะคะ1ค่ะ 588 หน้าร้านนับ2 588 หน้าร้านนับเปลี่ยน 590 เปลี่ยน 592 2ไม้ค่ะ 592 ออนไลน์1ค่ะ 592 ออนไลน์นับ2 592 ออนไลน์เปลี่ยน 594 594 ออนไลน์1ค่ะ 594 ออนไลน์นับ2 594 ออนไลน์ นับเปลี่ยน596ค่ะ596ออนไลน์ค่ะ596ออนไลน์นับ2 5 9 6เปลี่ยน598 598ออนไลน์ค่ะ598ออนไลน์นับ2 5 9 8ออนไลน์เปลี่ยน600,000 บาทค่ะ600,000 บาทออนไลน์นับหนึ่งค่ะ600,000 บาทออนไลน์เปลี่ยน602ค่ะ602เปลี่ยน604 604เปลี่ยนต่อไหม604ออนไลน์นับ1 604ออนไลน์นับ2 6 0 4เปลี่ยน606ค่ะ606ออนไลน์นับหนึ่งค่ะ606ออนไลน์นับ2 6 0 6ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ608ค่ะ608ออนไลน์นับ1 6ออนไลน์นับ2 6 0 8ออนไลน์เปลี่ยน610ค่ะ610ออนไลน์ค่ะ610ออนไลน์นับ2 6 1 0ออนไลน์นับ3ค่ะจบที่ราคา6 บาทออนไลน์หมายเลข27